มะเร็งหลอดอาหารระยะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ไปคีโมสิบแปดครั้งไปคีโมสิบแปดครั้ง
อ่า
พูดง่ายๆก็คือมารักษาที่บ้านก็คือเอ่อพูดแบบหยาบๆก็มานอนตายที่บ้านตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืม อืม
เพราะผมรอยาอยู่
อืม
ผมเลยเป่าให้คือเขาสภาพของเขาคือนอน
นอนแล้ว
นอนแล้ว
อืม
นอนลุกไม่ได้ไง
ครับ
ให้ให้อาหารทางเนี่ยทางสายยางเนี่ย
อืม แล้วหมอทีเป่ากี่ครั้ง เป่ากี่วัน
ตอนแรกผมเป่านี่ผมตอนแรกผมจะเป่าไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรเป่าออนไลน์เป่าไอ้วิดีโอคอลเนี่ย
ครับวิดีโอคอลครับ
เน็ตมันแต่ทีนี้เน็ตทางเขาน่ะมันช้าเป่าไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
มันภาพมันค้าง
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยเป่าพ่อเขาพ่อพ่อเขาส่งรูปมาให้ดูก่อนไงว่าสภาพเป็นแบบนี้ผมก็เลยเป่าใส่รูป
อ๋อ เป่าใส่รูปครับ
ในมือถือนั่นแหละ
ครับ
พ่อเขาวันหลังพ่อเขาโทรมาบอกว่าลูกนั่งลูกนั่งได้
โอ้
ลูกนั่งได้แล้วเข้าห้องน้ำได้เข้าห้องน้ำก็คือเดินเข้าห้องน้ำแต่ว่าต้องมีคนประคองไง
ครับ
เออ
อืม
ก็แกก็เลยดีใจมาก
ผู้ป่วยอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปดเขาเป็นมากี่ปี
น่าจะสามสี่ปีแล้วมั้งครับ
อ๋อ ระยะสุดท้ายแล้ว
ระยะสุดท้ายก็ก็ไปคีโมสิบแปดครั้งอะหมอไม่คีโมให้เราไง
ครับครับ
เออ
อืม
ก็บอกบอกหมดเคสหมดคอร์สแล้วหมดคอร์สแล้ว
อืม อ่าอ่าหมดคอร์สแล้ว
ตอนแรกอะเขาจะพาลูกชายเขาไปเนี่ยรักษาที่โน่นที่ไอ้สกลนครอำเภอภูพานอ่ะมีหมอรักษาหมอคงเป็นหมอสมุนไพรนี่แหละ
ครับ ครับ
โทรมาหาผมผมก็เลยว่าโอ้ยพ่ออย่าไปเลยไปผมว่าไปไม่ถึงครึ่งทางหรอก
อืม
เออเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอะไรนะมันจะตายเพราะว่าเดินทางนี่แหละตอนนี้ตอนนี้ผิวเขาเนี่ยพ่อเขาโทรมาวันบอกว่าผิวเอ่อมีสีมีสันมีก็คือมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้ว
โอ้
เดิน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 แข็งกว่าเดิมแล้ว
Amazing
อ่าก็ให้อาหารทางสายยางแต่เมื่อวานผมก็เลยว่าพ่อเอางี้พ่อลองให้น้ำทางปากเขาดูนะทางให้เขาคือลองกินดูด้วยของตัวเขาเองแต่ว่าพี่พ่อใหญ่เยอะให้นิดเดียว
อืมครับ อืม ครับ
เออเพราะว่าจะพึ่งให้ให้เยอะเพราะว่าครั้งแต่ก่อนอ่ะให้กินทางเนี้ยทางปากเนี่ย
อ่า
อ้วกออกมาไงจานไตมันอ้วกออกมาเป็นเลือดเลย
อ่าฮะ ครับ อันนี้หมอทีเป่าเป่ากี่ครั้งล่ะ
เอออ้วกออกมา
ตอนเนี้ย
ผมเป่าเหรอ
ปัจจุบันเนี้ย
ผมไปเป่าผมผมผมไปเป่าที่บ้านเขาครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่เป่าที่บ้านเขาน่ะเออผมก็ถามว่าเป็นยังไงน้องบอกพี่มันมันเหมือนอะไรวิ่งออกจากผมนี่แหละมันว่าอย่างงี้
โอ้
วิ่งก็ทำไมถึงไหนแล้วมาถึงถึงว่าถึงถึงข้อไอ้ไอ้ถึงบ่าเนี่ยตรงข้อตรงนี้ก็ผมก็เป่าผมก็พัดใช้พัดมันก็สง่านะ
อืมครับ ครับ
พัดให้ มันก็
อืม
ทางขาละขามันวิ่งมาถึงหัวเข่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอก
ครับโอ้ แสดงว่า
ตอนแรกบอกว่าวิ่งจากหัวลงมาคอลงมาอย่างเงี้ยมันก็มันวิ่งทั้งร่างกายไง
อ่า ผู้ป่วยเขาสัมผัสได้ละเอียดมาก
เขาสัมผัสผมก็ถามมีอะไรไหมน้องมีอะไรไหมร่างกายมีไหมมีครับเหมือนอะไรวิ่งวิ่งมันว่าอย่างนั้น
อืม โอ้ อ่าถูกทาง
ผมก็เลย บอกเอาผมก็ผมก็ ท่องคาถาวนไปวนมานั่นแหละ
ครับครับ
ก็พัดพัดอยู่นั่นแหละ ก็พัดอยู่นั่นแหละแล้วก็คาถาอื่นหลายคาถาอยู่
<laughs> เอาสาธุสาธุโอ้ดีใจด้วยอ่ะ
ทั้งคาถามะเร็งทั้งเออ
อ่าอ่าดีใจหลาย
ก็จนจนจนเขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเหมือนว่าไม่มีอะไรวิ่งแล้ววันแรกที่ผมเป่าที่ผมเป่านี่เขาก็ว่าวิ่งเหมือนกัน
อืม
ที่ผมเป่าที่ไอ้ไอ้มือถือผมอ่ะ
อ๋อเป่าผ่านรูปก็วิ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่วิ่งแต่ว่ามันไม่วิ่งมันมันไม่วิ่งเยอะเหมือนที่ผมไปเป่าที่บ้านเขาไง
เอาโอ้ดีใจด้วย
แต่ตอนนี้เมื่อวานป้าเขาโทรมาบอกดีขึ้นเยอะเลย เขาบอกมีความหวังเพราะว่าไอ้ตัวเขาก็มีกำลังใจขึ้นมากเลยแล้วตอนนี้ก็คืออ่านหนังสือได้ก็คืออ่านหนังสือธรรมะอะไรได้
อ่า
เออ
โอ
ผม้ก็บอกเรื่องอาหารการกินด้วยแหละเรื่องมะเร็งอยากกินอะไรบ้าง
ครับ
เพราะว่าถึงจะรักษาดีขนาดไหนให้ยาดีขนาดไหนแต่ถ้าคุณยังกินผิดอยู่กินของแสลงอาหารไม่คลำอ่ะอีสานเนาะ
อืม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 ฮึ
พวกเนื้อพวกอะไรพวกเนี้ยแม้แต่พวกมะเร็งเนี่ยอย่ากินน้ำร้อนนะอาจารย์ไต
เออ
ห้ามกินนะ
อ๋อ
ต้องไม่อุณหภูมิห้องก่อนนะถึงต้มขนาดไหนเนี่ยบางคนเนี่ยทำไมทำไมเวลารักษาแล้วยาต้มอ่ะทำไมไม่หายอ่ะ
อืมอืม
เพราะบางคนต้มแล้วไปกินอย่างอุ่นก็ยังกินอยู่ไงร้อนก็กินไงเขาไม่เข้าใจ
อ๋ออ๋อครับ
ห้ามโดนความร้อนเลยโรคมะเร็งเนี่ย
อ่าอ่า อ๋อ
นี่แหละผมก็
โอเค
ผมคิดว่าเคสเนี้ยน่าจะอยู่ได้นานจากไปน่าอาจจะหายก็ได้
โอ้อ่ามหัศจรรย์แล้วหมอทีดังระดับทั่วโลกแล้ว
เขาก็มีความหวังขึ้นเยอะแล้ว
อ๋อดีแล้วได้บารมีสูงส่งเด้อหมอทีเด้อ